ตอนนี้ดอกเบี้ยก็ 15% ต่อปีถูกไหม สวัสดีครับผมโค้ชเต๊ะนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่กรมที่ดินปากคลองตลาดเนอะนี่พาลูกค้านะครับคุณโอมและคุณวรวัฒน์นะครับมาต่ออายุขายฝากนะครับเป็นปีที่2เนอะนะครับ
ครับ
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 การใช้บริการกับทางผมเป็นไงบ้างครับ
ดีครับรวดเร็วแล้วก็ราบรื่นดีสำหรับผมนะครับ
มีความเป็นมืออาชีพมาถึงก็รวดเร็วไม่ต้องรอนาน
ผม วันนี้การต่ออายุเนี่ยมีการมอบอำนาจด้วยซึ่งค่อนข้างใช้เอกสารยุ่งยาก
ใช่แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับเพราะว่ามีการประสานงานมาก่อนหน้าแล้วครับ
ใช่ ส่วนตัวทรัพย์ไปดูแล้วตั้งแต่ตอนนู้นนะปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ทรัพย์ดีครับ location ดีแล้วก็ตัวทรัพย์เนี่ยมี
เป็นลบ
value สูง
เดี๋ยวเราก็ต้องมาอีกรอบนึง
ใช่ครับเพราะว่าตัวอาคารกับตัวที่ดินจะแยกกัน
ต้องเรียนว่าเคสนี้ยากมากเพราะว่าที่ดินเนี่ยกับสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเป็นคนละชื่อตอนนี้ดอกเบี้ยก็โอเคอยู่พอใจ
พอใจครับผม
15% ต่อปีถูกไหม
ตามกฎหมาย 15% ต่อปีครับ
ใช่แล้วคราวนี้ลูกค้าก็เซ็นเช็คไว้ให้เราด้วยครับก็จะได้ไม่ต้องวุ่นวายตอนไปตามในระหว่างทางเนี่ยทางผมก็ได้ดูแลประสานงานให้เนอะ
ใช่ครับผม ทางโค้ชนี่ประสานงานทั้งเรื่องเอกสารเรื่องเช็คครบถ้วนครับทางนายทุนนี่ก็คือไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ใช่แล้วก็เป็นตัวกลางเชื่อมให้ระหว่างลูกค้าไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำตัวเป็นกลางเนอะอาจจะยืดหยุ่นกับลูกค้าเพราะว่าในด้วยสภาพเศรษฐกิจเนอะมี3คำอยากแนะนำอะไรผมบ้างไหมครับผม
ครับ
สามพยางค์คือขอบคุณมากครับก็อาจจะขอให้ทางโค้ชหาทรัพย์ดีๆ
หาทรัพย์เพิ่มมากขึ้น
หาทรัพย์เพิ่มมากขึ้น
<laughs> ครับผม
ก็ใช้คำว่าขอบคุณไปแล้วของผมขอซับเพิ่ม
ปีนี้ครับทางผมเนี่ยก็จะทำการตลาดเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับมีแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ทำเป็นลักษณะของ
ครับ
matching นะครับเดี๋ยวอาจจะเชิญคุณโอมคุณเพลงแล้วก็ทางคุณวรวัฒน์เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม
ครับ ได้เลยครับยินดีมากเลยครับ
ได้เลย วันนี้ขอบคุณมากนะครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ